ดวงและนิสัยคนเกิดวันเสาร์แบบละเอียดที่สุด วิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยโบราณ บวกพลังดาวเสาร์ Saturn และจิตวิทยาบุคลิกภาพ พลังพื้นดวงของคนเกิดวันเสาร์ ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความหนักแน่น ความอดทน ระเบียบ วินัย จุดแข็ง ความเข้มแข็งภายใน และการเรียนรู้จากประสบการณ์ ทำให้คนเกิดวันเสาร์มีนิสัยเด่นคือ แข็งแกร่งจริงจัง สุขุม ดื้อเงียบ ใจสู้ และวินัยสูง เป็นคนที่ผ่านเรื่องหนักๆ แล้วขึ้นได้เสมอ นิสัยลึกระดับตัวตน Inner Personality 1. ภายนอกดูนิ่ง แต่ภายในเข้มแข็งมาก คนวันเสาร์เป็นคนคุมอารมณ์เก่ง ภายนอกไม่มีอารมณ์ แต่ในใจคิดละเอียดรอบคอบมาก ใครมองว่าเป็นคนเย็นๆ แต่ความจริงมีความรู้สึกลึกมาก 2. จริงจัง มีความรับผิดชอบสูง ทำอะไรมักจะทำเต็มที่ไม่ทำเล่นๆ คติของคนวันเสาร์คือทำแล้วต้องดี 3. ดูแกร่งแต่เป็นคนหวั่นไหว ประหลาดตรงที่แข็งนอกอ่อนใน ถูกทำร้ายใจได้ง่าย แต่ไม่แสดงออก และไม่บ่นให้ใครฟัง 4. ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ ต้องดูพฤติกรรม ดูใจคนก่อน เปิดใจช้ามาก แต่ทำแล้วมั่นคง 5. ดื้อเงียบ ไม่โวยวาย ไม่ทะเลาะ แต่จะเงียบและทำในแบบของตัวเอง เป็นคนหัวแข็งในเรื่องของความเชื่อของตัวเอง 6. บริหารจัดการชีวิตเก่ง มีระเบียบ วินัย มุ่งมั่นและอดทน ทำงานหนักได้นานกว่าคนอื่น 7. นิยมความสงบมาก ไม่ชอบคนวุ่นวาย ไม่ชอบดราม่า อยู่กับใครต้องสบายใจและไม่กดดัน ดวงด้านการงาน จุดเด่น ทำงานหนักเก่ง อึด อดทน ละเอียดรอบคอบ งานที่ต้องใช้วินัยเหมาะมาก ผู้ใหญ่ไว้วางใจให้รับผิดชอบงานใหญ่ มีทักษะวิเคราะห์ คิดเป็นระบบ จุดแข็ง ไม่ท้อถอยง่าย มีความภาคเพียร ชอบงานท้าทาย ทำงานแบบใจเย็นแม้เจองานยาก งานที่เหมาะ งานราชการ งานด้านความปลอดภัย วิศวกรรม ช่าง เครื่องจักร การเงิน บัญชี ตรวจสอบ ผู้จัดการ ผู้ควบคุม งานกฎหมาย ความยุติธรรม ทหาร ตำรวจ งานคุมกฎ งานที่ต้องใช้ความอดทนสูง เช่น โครงการใหญ่ คนวันเสาร์ทำงานแบบช้าแต่ชัวร์ จะสำเร็จเพราะความพยายามมากกว่าความโชคช่วย การเงิน จุดเด่น ประหยัดเก็บเงินเป็น คิดก่อนใช้ไม่ฟุ่มเฟือย มีวินัยด้านการเงินสูง เก็บเงินระยะยาวเก่ง เช่น บ้าน ที่ดิน จุดอ่อน ใช้เงินกับความจำเป็นมากกว่าความสุข บางครั้งเครียดจนใช้เงินรักษาใจ เช่น ของแพงบางอย่าง อาจรับภาระทางการเงินแทนครอบครัว พื้นดวงคนวันเสาร์มักเป็นคนที่ยิ่งแก่ยิ่งรวย ความรัก ลักษณะรักของคนวันเสาร์ รักหนักแน่น รักจริงแต่ไม่หวาน แสดงความรักแบบการกระทำมากกว่าคำพูด บางครั้งดูเย็นชาจนคู่เข้าใจผิด ซื่อสัตย์มาก และคาดหวังให้คู่ซื่อสัตย์เช่นกัน จุด B รักมั่นคง ไม่เจ้าชู้ รับผิดชอบครอบครัว ดูแลคนรักแบบจริงจัง จุดที่ต้องระวัง เข้มเกินไปจนคู่รู้สึกกดดัน ไม่ค่อยพูดหวานอาจดูห่างเหิน ความคิดลึกอาจทำให้คิดมากเกินไป เนื้อคู่ เป็นคนใฝ่ดี มีวินัย มีความมั่นคง รักจริง และเข้าใจนิสัยเงียบๆของคุณ สุขภาพที่ต้องระวัง ปวดหลัง ไหล่ คอ จากการทำงานหนัก โรคกระดูกและข้อต่างๆ ความเครียดสะสม ระบบย่อยอาหารทำงานช้า ความดันหรือหัวใจถ้าอายุมากแล้ว นอนไม่เพียงพอเพราะคิดมาก ภาพรวมดวงชีวิต คนเกิดวันเสาร์เป็นดวงที่ผ่านเรื่องหนักก่อนเรื่องดีเสมอ จะเจอการทดสอบในชีวิตมากกว่าคนอื่น แต่สุดท้ายจะสำเร็จเกินคาด เพราะความพยายามล้วนๆ มักประสบความสำเร็จช่วงอายุ 30 ขึ้นไป และช่วง 38-50 คือช่วงพีคที่สุดของชีวิต ของเสริมดวง สีมงคลคือดำ ม่วง เทา น้ำเงินดำ อัญมณีช่วยเสริมคือ โกเมน ออบซิเดียน อาเกตดำ การทำบุญคือบริจาคโลงศพ ทำบุญให้ผู้ยากไร้ เลขเสริมดวงคือ 7 8 5